สวัสดีครับเราคุยกัน นะฮะยามว่าง มีเรื่องมาคุยกันเล็กก็เล็กน้อย ครับก็มีเรื่องหนึ่ง จะแจ้งให้ทราบนะฮะว่า ผมอาจจะไม่ได้โพสต์ คลิปลงใน Facebook โดยตรงแล้วนะเนื่องจากน่าจะเป็นการ น่าบัญชี Facebook ของผมน่าจะถูกบล็อกไม่ให้ถูกบล็อกถูกแบนบางส่วนนะเนื่องจาก ลงคลิปเยอะเกินไปแล้วไม่ ก็คือไม่ชำระค่าธรรมเนียมนั่นแหละเขาจะให้โปรโมทคลิปก็ไม่ได้โปรโมท ก็จะลงใน YouTube ก็แล้วกันนะครับแล้วก็จะเอาลิงก์ไปแปะไว้ ตาม เฟซต่างๆนะครับ วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องประสบการณ์การซ่อม นะฮะเรือนที่เห็นอยู่ก็เป็นเรือนที่ไม่มีจำหน่ายแล้วนะฮะ ตัวนี้สาม สามหนึ่งห้าหนึ่ง แต่ตัวนี้เป็นตัว สามหนึ่งห้าหนึ่งตัวถูกนะฮะตัวถูก จะถูกยังไงก็คือมันมีภายน้ำไม่มีที่เทียมไม่ครบนะฮะที่เทียมมี สอง สี่ หก แปด สิบ นะเท่ากับที่เทียมตัวนี้มีแค่ ครึ่งหนึ่งของความเป็นจริง นะครับเรือนนี้มาด้วยอาการก็คือกระจกแตก นะฮะแล้วก็ตัวเรือนตัว แท่งที่เทียมที่เข็มนาทีแตกก็น่าจะหล่นจากการหล่นนะฮะที่เทียมตัว ตัวที่แตกก็คือเจ้าตัวนี้ วางไม่ได้วางก็ร่วง นะฮะเดี๋ยวจะให้ดูที่เทียมที่แตกเป็นลักษณะอะไรที่เทียมตัวนี้ทุกทุกอันนะฮะที่เทียมทุกอัน ถ้ามีการอาการร้าวนิดเดียวมันก็จะ ไม่ไม่เรืองแสงนะฮะอันนี้คือแตกที่ปลายเห็นไหมฮะแตกที่ปลาย ถ้ามีอาการร้าวแม้แต่นิดเดียว ก็ที่เทียมมันนั้นคือหมดสภาพเลยเสื่อมสภาพ นะฮะอันนี้ก็ทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรที่ไหนเปลี่ยนไม่ได้ส่งมาครับที่นี่เราเปลี่ยนนะฮะที่เทียมตัวนี้เราเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว สีอาจจะได้ไม่ตรงแต่ว่ามันเวลาเรืองแสงมันก็เรืองด้วยสีเดียวกัน จุดเหล่านี้เป็นจุดที่ธรรมดาไม่น่าสนใจนะฮะเรื่องที่เราจะมาคุยกันเป็นเรื่องที่น่าสนใจก็คือ เราเคยถกเถียงกันอยู่บ่อยๆว่า เจ้าตัว ที่เทียมจุดหนึ่งที่อยู่ตรงด้านนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ พอมันกระจกแตก มันก็จะมีที่เทียมอยู่ข้างในอยู่เส้นหนึ่งนะฮะเจ้ารุ่นนี้ก็มีนะครับเจ้ารุ่นนี้เท่าที่ search ดูก็มี ถ้าอยากจะดูก็ให้พิมพ์คำว่า luminox สามหนึ่ง ห้าศูนย์ ตัวถูกอ่ามันก็จะขึ้นเลยเจ้าตัวนี้นะฮะเรือนนี้ไม่เข้าเมืองไทยนะครับไม่ไม่ต้องแสวงหาในเมืองไทยนะฮะไม่มี แล้วก็ตัวปกติที่มีที่เทียมสิบสองจุดก็เลิกผลิตไปแล้ว นะครับ จุดที่น่าสนใจก็คือเจ้าตัว กระจกเบเซอร์ตัวนี้ที่หลุดแล้วมักจะมีคนบอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลย ก็เอากาวหยอดตรงไปสิ อีพ็อกซี่หยอดสิ ยาน้ำยาแลกเกอร์เคลือบเล็บผู้หญิงหยอดลงไปสิ ดูลักษณะนะหยอดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับเดี๋ยวให้ดูนะฮะ เห็นไหมครับมันกลายเป็นสีขาวขุ่น เรามองไม่เห็นที่เทียมที่อยู่ด้านในเลย นะก็คือจบกันไปเลย วัสดุต่างๆที่หยอดลงไปไม่ว่าจะเป็นกาว อีพ็อกซี่เรซิน อะไรก็ตามที่เป็นของเหลวนะฮะกาวยงกาวยางทุกชนิดหยอดลงไปแล้วใช้ไปสักพักหนึ่งเห็นไหมฮะว่ามันขุ่นมันไม่ขาวมันไม่ใส ไม่สามารถที่จะเห็นอะไรข้างในเลย การหยอดเข้าไปนั้นทำให้การแก้ยากยิ่งขึ้นไปอีก แล้วที่เทียมที่อยู่ใต้เจ้าตัวเนี้ย จะทำยังไงล่ะมันแคะไม่ได้แคะไปก็คือพังหมดแหละ เรือนนี้จึงต้องฝังที่เทียมกันใหม่ นะ ต่อกันเลยนะครับบังเอิญมีลูกค้าเข้ามานะฮะอ่ะเราก็คุยกันถึงเรื่องลูกค้าที่เข้ามาเมื่อสักครู่ บังเอิญว่าผมเก็บกล้องซะก่อนก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิป อ่าลูกค้าเอานาฬิกายี่ห้อหนึ่งนาฬิกาเป็นสวิตนี่แหละ ไปหาช่างก็ผมถามก็เลยถามว่าช่างทำห้างได้ไหมบอกใช่ อ่าช่างตีราคาค่าซ่อมมา สองพันห้าร้อย นะฮะเดินไปให้ช่างเปลี่ยนถ่านนี่แหละ ก็ส่งมาผมก็เปลี่ยนถ่านปุ๊บ เสร็จจบกันที่สองร้อย อ่าทีนี้ก็คงรู้กันนะครับว่าเป็นเพราะอะไร นะช่างก็เหลี่ยมจัดอยู่ นะฮะอ่ะเรามาต่อด้านนี้ อ่าเจ้าตัวสารต่างๆของเหลวที่เราจะหยอดเข้าไปนะฮะ อ่าเจ้าตัวนี้ จะไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ลองทำดูก็ได้อ่าก็คือคุณก็ลองเอากาวช้างอันนึงหยอดลงไปที่หน้าปัดนี่แหละหน้าปัดเนี่ยไม่ต้องกลัวหยอดได้เลย หยอดไปลักษณะอย่างนี้ให้มันนูนๆอย่างนี้เลยนะฮะ กาวช้างอันนึง อ่าอีพ็อกซี่อันนึงเรซินอันนึง อ่ายาทาเล็บอันนึงหยอดไปเลยฮะหยอดไปอะไรก็ตามที่เราคิดว่ามันสามารถหยอดแล้วมันใช้ได้มันใส ทำเลยนะฮะหยอดเลยพอหยอดเสร็จปั๊บ เราก็ปล่อยให้มันแห้ง สักครึ่งวันวันหนึ่งก็ได้แล้วเราก็ใช้ตามปกติเหตุผลที่ให้หยอดบนหน้านาฬิกาเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นมันคือการใช้งานที่แท้จริงถ้าเราไปหยอดบนตามตู้ตามโต๊ะ มันไม่ได้ถูกแดดไงฮะ เราไม่ได้เอานาฬิกาไปไว้ในที่ร่มตลอดเวลา เรา เอามาใช้มันจะต้องถูกแดดบ้าง ถูกแดดนะฮะแดดนะฮะไม่ใช่ตอเต่า ถูกแดดบ้างถูกน้ำถูกลมถูกฝนบ้าง นั่นคือการใช้งานจริงแล้วเรามาดู ลักษณะนะอันนี้ยังไม่ได้โดนอะไรเลยนะฮะมันก็เริ่มขุ่นแล้วนะฮะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เห็นฮะมันเริ่มขุ่นแล้วมันไม่ใสนะฮะ วิธีเปรียบเทียบก็คือ ให้ให้เปรียบเทียบกับแก้วที่มันที่มันติดเอาไว้อยู่เห็นไหมฮะ เราต้องเปลี่ยนโฟกัสนิดนึง เพราะว่ามันไปโฟกัสที่ตัวนาฬิกา อ่าสังเกตนะฮะ เห็นไหมตัวแก้วมันเป็นอย่างนี้ใสแต่ว่าตัวอีพ็อกซี่มันเป็นอย่างนี้มันขุ่น อ่านี่ขนาดยังไม่ถูกแดดนะฮะถ้าถูกแดดมันจะขุ่นยิ่งกว่านี้ แล้วบางตัว มัน มันแล้วแต่ชนิดของสารที่เรา ใช้ นะครับบางชิ้นขุ่นทันทีเมื่อแห้ง บางบางชนิด อีกสามวันขุ่นบางชนิดบางเอ๊ะทุยบางชนิดอีกอีกเดือนหนึ่งขุ่น นี่แหละครับคือตัวอย่างที่ดีขุ่นเห็นไหมฮะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะฮะ เนี่ยครับขุ่น วิธีแก้ตัวนี้ทะลวงอย่างเดียวครับทะลวงลงไปเลยแล้วเอาทุกอย่างออกให้หมดเขาอุตส่าห์เอาวงแหวนใส่ลงไปด้วยเห็นไหมฮะ ของเดิมของแท้ๆของเขาเลยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ขอ เวลานอกสักครู่ ของเดิมๆมันจะต้องเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะ มีที่เทียมแท่งหนึ่งแล้วก็มีมี กระจกเบเซอร์แปะเอาไว้อยู่ อ่า ทดลองดูได้ทดลองตามที่ผมบอกนะฮะแต่แต่แล้วก็ดูว่ามันจะขุ่นหรือไม่ขุ่นแต่การก่อนที่จะทำ อย่าหยอดลักษณะอย่างนี้นะครับอันนี้วิธีแก้ผมง่ายๆเลย วิธีแก้แต่ทุกอย่างที่อยู่ข้างในพังหมดนะฮะบอกให้เลยว่าพังหมด ก็แทนที่คุณจะเสียเฉพาะค่ากระจกเบเซอร์คุณจะต้องเสียค่าที่เทียมอีกแท่งหนึ่งด้วย เนี่ยครับวิธี ทะลวงเข้าไปเลยฮะ ทีนี้เราก็จะได้รู้ว่าวัสดุตัวเนี้ยมันคืออะไร แต่จริงๆไม่น่าจะรู้แหละเพราะว่าทะลวงไปแล้วมันก็เป็นผงออกมาหมดแล้ว ตัวนี้ไม่ได้ขอข้อมูลลูกค้านะครับว่ามันซื้อเออไม่ใช่โทษว่าเขาซื้อมาจากไหน ตอนนี้ถ้าอยู่หน้ากล้องแล้วไม่ค่อยจะถนัด มันเป็นพลาส น่าจะเป็นเรซินนะผมว่านะ น่าจะเป็น น่าจะเป็นอีพ็อกซี่ผมว่าเป็นอีพ็อกซี่สองหลอดนี่แหละผสมกันเข้าไป ผสมเสร็จแล้วก็เอามาปั้นปั้นให้หนืดๆแล้วก็หยอดลงไปเลย เพราะปกติแล้วของ luminox ไม่ไม่เคยใช้เจ้าตัวแผ่นตัวโลหะอย่างนี้ฝังลงไปนะฮะ เคยเห็นก็ตั้งแต่สมัยสามศูนย์ศูนย์หนึ่ง รุ่นโบราณเลยเนี่ยมีมีตัวนี้อยู่แต่ก็ยังมีที่เทียมอยู่ข้างในแต่ว่าเจ้าแท่งนี้เท่าที่ดูไม่มีที่เทียมอยู่ข้างใน ครับเดี๋ยวแค่ออกแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ออกมาแล้วครับกว่าจะงัดออกมาได้นะฮะ ดูสิ่งที่ น่าจะเป็นช่างนะฮะน่าจะเป็นช่าง เนี่ยฮะผมก็ไม่รู้มันคืออะไร ใส่ลงไปเป็นเป็นแท่นลงได้พอดีเป๊ะเลย นะฮะเจ้าตัวนี้ นะลงได้พอดีเป๊ะเลยแต่งัด แสดงว่ามีการปิด มีการทะลวงเจ้าตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้ว นะฮะ ทะลวงก้นไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปหาเจ้าตัวนี้เรียกอะไรเรียกตาไก่ได้ไหม อ่าตาไก่ถ้าเป็นเป็นตัวที่เอาไว้ตอกเสื้อผ้าก็เรียกว่าตาไก่ นะฮะตาตาไก่นะครับไม่ใช่ขอบตาแพะนะฮะ อ่าฝังลงไปพอฝังลงไปเสร็จปั๊บมันก็จะเป็นลักษณะเบ้าเหมือน เหมือนเป็นแอ่งแล้วก็เอาวัสดุอะไรก็ตามหยอดลงไป นะครับออกมานี่ตัวเบ้าสวยๆเลยนะฮะสวยๆเลย อ่าอย่างนี้ก็ทำได้ไม่ยากครับ อ่าเดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาคุยกัน เรียบร้อยแล้วครับ นะฮะดูอ่าที่ทำนะครับ เนี่ยต้องขออุปกรณ์นิดนึง อ่าจุดที่ทำนะฮะ จากเราเราเปลี่ยนนะฮะเราเปลี่ยนจาก เจ้าตัว ไม่รู้ว่าวัสดุคืออะไรเนี่ยก็กลายเป็นกระจกเรียบร้อยพร้อมฝังที่เทียมอยู่ข้างในหนึ่งจุดนะฮะที่เทียมตัวนี้ จริงๆไซส์เนี่ยมันอ้วนเท่าตัวนี้แหละครับ นะฮะเพราะฉะนั้นมันจะสว่างเท่ากับที่เทียม ที ยี่สิบห้า ทันทีเลยจากของเดิมนะฮะน่าจะประมาณสัก ที ห้า มั้งครับเดาๆนะครับ มันเล็กนิดเดียวเนี่ยมันแทบจะไม่สว่างเลยเนี่ยแต่ตัวนี้สว่างเท่ากับตัวนี้เลย นะฮะอ่าก็ คงจะไม่มีอะไรอีกนิดนึงก็คือบางคนจะสงสัยว่าวัสดุเพราะว่าเจ้าตัว ด้านส่วนใหญ่เนี่ยมันจะชนแตกมาตรงนี้พอชนปุ๊บมันจะบิ่นไปเลย แล้วทำไมในตัวนี้มันจึงไม่บิ่นแล้วอ่าสังเกตนะฮะทำไมจึงไม่บิ่นแล้ว ก็ทำใช้วัสดุอย่างหนึ่งนะครับพอกมันขึ้นมานะฮะทีนี้อยากรู้ว่าวัสดุมันคือตัวไหนก็เนี่ยครับ จะสงสัยว่ามันจะแล้วมันจะแข็งแรงเหรอแข็งแรงครับแข็งแรงกว่าของเดิมด้วยซ้ำไปการยึดเกาะติดนะฮะ อ่าลองดูครับยึดเกาะติดแน่นขนาดไหนฮะ กระแทกนี้ยังไม่ยอมหลุดเลยเนี่ย และความแข็งนะฮะกรีดเลยฮะ กรีด กรีดนะครับสีหลุดฮะถ้ากรีดนี่สีหลุดได้สีหลุดได้แต่ว่าไม่ไม่หลุดออกมาเป็นผงๆ เหมือนของเดิม ของเดิมเนี่ยไม่แข็งเท่าวัสดุตัวที่เราใส่ทำเข้าไปนะฮะ ไม่แข็งเท่า ขนาดว่าหน้ากระจกเนี่ยมันค่อนข้างจะเรียบมัน นะครับ มันจะยึดติดได้ยากมันยังแน่นขนาดนี้ แล้วเจ้าตัว คาร์บอนไฟเบอร์ตัวเนี้ยยิ่งยึดแน่นเข้าไปอีกแต่อย่าคิดว่าชนแล้วไม่แตกนะฮะไม่ใช่ว่าติดเรียบร้อยแล้วกันลุยหน้าดูเลยชนแตกครับแตก แตกเหมือนกับตอนที่ออกมาจากโรงงานใหม่ๆนั่นแหละ นะฮะ ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับเจ้ากระจกเบเซอร์ตัวนี้ ใครแนะนำว่าให้เอาอะไรหยอดอย่าหยอดนะฮะ ถ้าหยอดแล้วผมก็ต้องทะลวงอย่างที่เห็นนั่นแหละ ใครซ่อมไม่ได้ส่งมาได้ครับส่งมาไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนขอบนี่ทั้งอันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน body นี่ทั้ง body นะฮะซ่อมเฉพาะตัวนี้ได้ ราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดถ้าเปลี่ยนทั้ง body อ่าเฉพาะ bezel ตัวนี้ไม่มีเปลี่ยนนะฮะไม่มีเปลี่ยนไม่มีใครเปลี่ยนให้เขาจะเปลี่ยนทั้ง body อย่างนี้เลย อ่า body ตัวนี้ถ้าเปลี่ยนก็สลบนะครับ ตีไปได้เลยว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคานาฬิกาที่ซื้อมานั่นแหละ นะครับเรือนเรือนนี้ถ้าสมมุตินะฮะสมมุติว่าหมื่นหนึ่งก็ตีสักห้าพันนะ นะครับที่ไหนซ่อมไม่ได้แจ้งมานะครับที่นี่เราทำได้ ไม่ต้องห่วง สวัสดีครับขอใช้ luminox อย่างมีความสุขครับ